สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้อุ๋ยก็จะพามาทอดปลาค่ะ ปลาสองสหายค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีและขั้นตอนการทำค่ะ สามารถใช้เป็นปลาอะไรก็ได้นะ วันนี้อุ๋ยใช้เป็นปลานิลค่ะ จะใช้ปลานิลปลาทับทิมหรือใครจะใช้เป็นปลากระพงแล้วแต่เลยค่ะ ได้เหมือนกันหมดเลยนะ ใครจะทำปลาแบบอุ๋ยก็ได้นะ อุ๋ยก็จะตัดส่วนที่เป็นครีบออกทั้งหมดเลยนะ เพราะว่าเพื่อไม่ให้ เกะกะประมาณนี้เลยเนาะ แต่ทีเนี้ยเวลาเราไม่มีครีบเวลาทอดออกมาอาจจะไม่สวยค่ะ ลองทำแบบอุ๋ยดูนะ นี่เลย มันจะได้ไม่เกะกะเนาะ เกะกะจาน นี่ค่ะ ก่อนอื่นนะอุ๋ยก็จะใช้หอมค่ะ หอม ใส่ชามใหญ่ไว้เลยนะ นี่ค่ะ แล้วใส่เกลือลงไปเลยค่ะ แล้วก็เคล้านะคะ หลังจากที่เราเคล้าเกลือแล้ว ให้พักไว้ค่ะ 20 นาที ส่วนของกระเทียมนะคะ ใช้กระเทียมไทยค่ะ ปอกเปลือกให้หมดเลยค่ะ แล้วนำไปตำนะอุ๋ยจะใช้วิธีการตำค่ะ เพื่อให้มีกลิ่นของน้ำมันหอมระเหยจากกระเทียมนะตำให้พอหยาบๆแบบนี้ค่ะ ไม่ได้ละเอียดมากนะ ให้พอหยาบค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นค่ะ เราจะมาล้างปลากันก่อนเลยนะ ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ แล้วเราใช้เกลือนะ ถูค่ะ เวลาถูนะถูให้ทั่วเลย ซึ่งปกตินะเวลาอุ๋ยจะทำปลานะอุ๋ยก็จะเอาหัวออกด้วยเลยค่ะ เอาออกให้หมดเนาะอะไรที่มันทานไม่ได้เนาะอุ๋ยก็จะ เอาออกให้หมดเลย แต่ครั้งนี้อุ๋ยทำคลิปอุ๋ยก็ต้องการที่จะถ่ายปกให้มันค่อนข้างที่จะออกมาสวยหน่อยนึงนะอุ๋ยก็เลยจะเอาหัวไว้นะ นำเกลือเนาะใส่เข้าไปที่ท้องค่ะ ใช้มือเนาะค่อยๆถูค่ะ ให้ทั่วท้องนะ แล้วเราก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะ ที่ท้องค่ะ เพื่อให้เกลือเราละลายเนาะ ให้ทั่วเลย ทุกตัวเลยนะปลาเราจะได้ไม่เหม็นคาวไม่เหม็นโคลนนะเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปเล็กน้อยค่ะแล้วเราก็ทำการถูเลยค่ะ เสร็จแล้วนะ เราก็ล้างค่ะ ฉีดน้ำเข้าไปที่ท้องปูปลาด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีแรกค่ะอุ๋ยจะใช้วิธีการแล่นะคะ แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เอียงมีดเล็กน้อยค่ะ เสร็จแล้วนะ ให้เพื่อนค่ะ ใช้กระดาษเนาะเป็นกระดาษอเนกประสงค์ค่ะ ซับนะ ปลาของเราให้แห้งค่ะ นี่ค่ะหอมของเราค่ะจะคายน้ำนะ ให้เพื่อนบีบค่ะ บีบน้ำออกเลยนะ นี่ค่ะ เวลาบีบค่ะ ให้บีบอย่างเบามือนะ อย่าบีบแรงไม่อย่างนั้นก็จะช้ำค่ะ เมื่อหอมแดงของเราคายน้ำนะ เวลาเราทอดเขาจะได้กรอบค่ะ กรอบนานนะ เห็นไหมว่าน้ำเขาออกเยอะมากเลย ตั้งกระทะค่ะ เปิดไฟปานกลางค่ะ แล้วใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนค่ะ เราใส่หอมลงไปเจียวเลยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อหอมเรานะ เริ่มสุกค่ะ หรือเริ่มเหลืองได้ประมาณสัก 60% ค่ะ ให้เพื่อนช้อนขึ้นก่อนเลยค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมเนาะลงไปเจียวต่อค่ะ ให้มันคนนะ เขาจะได้เหลืองสวยนะ ค่ะ เมื่อเขาเหลืองได้ประมาณสัก 80% ค่ะ ให้ช้อนขึ้นเลยนะ เดี๋ยวความร้อนนะ เขาจะ ทำให้กระเทียมเราเหลืองขึ้นอีกนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ใส่หอมค่ะ ลงไปต่อค่ะ การทำด้วยวิธีนี้นะ จะทำให้หอมเราเหลืองเร็วค่ะ แล้วก็กรอบเร็วค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเริ่มเหลืองแล้วนะ ช้อนขึ้นเลยค่ะ หลังจากที่เราเจียวหอมและกระเทียมเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็มาทอดปลากันค่ะ โดยที่วิจะเติมน้ำมันลงไปนะคะ นี่ค่ะ ก่อนทอดปลานะ ให้เพื่อนหาตะขอเกี่ยวนี้ค่ะ และเกี่ยวที่ ปากปลานะคะ แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะ ให้เพื่อนค่ะ ใช้น้ำมันค่ะราดไปที่ตัวปลาค่ะ นี่ค่ะ เราจะราดนะ เพื่อให้น้ำมันค่ะ โดนตัวเนื้อปลาค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราหย่อนลงไปเลย นี่ค่ะ หลังจากเหลืองแล้วนะ เราก็ช้อนขึ้นได้เลยค่ะ เทน้ำมันออกเลยค่ะ แล้วเราก็เปิดไฟอ่อนค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปเลยค่ะ แล้วเติมน้ำสะอาดค่ะ 4 ช้อนนะ เท่ากับน้ำปลาที่เราใส่ไปเลยค่ะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ 2 ช้อน น้ำตาลมะพร้าวค่ะ หรือน้ำตาลปี๊บได้นะ นี่ค่ะ ประมาณ 2 ช้อนนะ เราคนค่ะ ให้น้ำตาลทรายและน้ำตาลมะพร้าวละลายเลยค่ะ รสชาติจะออกเค็มๆหวานๆนะคะ เราจะเคี่ยวค่ะ ด้วยไฟอ่อนนะ อุ๋ยจะเคี่ยวค่ะ ประมาณนะ 5 นาทีค่ะ ด้วยไฟอ่อนค่ะ นี่ค่ะ เมื่ออุ๋ยเคี่ยวนะ ได้สักพักหนึ่งค่ะ น้ำนะก็เริ่มที่จะงวดแห้งค่ะ แล้วก็เริ่มที่จะเหนียวแล้วนะ เหนียวประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ เขาจะเหนียวกว่านี้นะ ปิดแก๊สเลยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราพักจนเย็นแล้วนะ เราก็มาราดที่ตัวปลาเลยค่ะ นี่ค่ะ ซอสส่วนที่เหลือนะ เราก็เอาหอมและกระเทียมค่ะ ที่เราเจียวไว้แล้วนะ ลงไปเลย และเคล้าค่ะ ราดลงไปเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้วิลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ